วีพัฒน์
สวนทุเรียนสวนทุเรียนที่จังหวัดตราด
ผม ผมรู้แล้วว่าเป็นสวนทุเรียนแต่ผมต้องไปงานผมมาจังหวัดตราดน้องคนเดิมอ่ะ
อืม ก่อนที่เราจะไปเป็นประธานเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมีของติดไม้ติดมือไปฝากกับคนในงานเขาซะหน่อยไงเราเนี่ยจะพามาดูการแบบว่าการปลูกทุเรียนกันแบบว่าทุเรียนส่งออกด้วย
อ๋อ
และแล้วก็นั่นนั่นลำไยปะครับที่ห้อยๆอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ลำไรกะโหลก
เหรอไม่ใช่ลำไยเหรอที่อ๋อ
เออ อืม อือหือ อือหือโคตรดีอ่ะ
และนี่อีกหน่อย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 
หนาม
ท่านประธานครับท่านประธานครับเชิญครับท่านประธาน เชิญครับ
เปี้ยงเลย เปี้ยงเลย
เปียะเลยเปียะเลย
เปี้ยง คุณพาผม
ตึงตึงตึงเปียะเลย
คุณพาผมมาไหนเนี่ยคุณลวีพัฒน์
สวนทุเรียนสวนทุเรียนที่จังหวัดตราด
ผม ผมรู้แล้วว่าเป็นสวนทุเรียนแต่ผมต้องไปงานผมมาจังหวัดตราดน้องคนเดิมอ่ะ
อืม วันนี้วันดีใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะต้องไปงานขึ้นบ้านใหม่ของรุ่นน้องคุณ
ใช่ใช่ผมแต่งตัวผมต้องไปเป็นประธานเพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยผู้ใหญ่ ที่บ้านเขาเนี่ยฝากฝังผมไว้
อ่า
ผมต้องไปเป็นประธานในพิธีให้เขา
พิธีอะไรงานอะไร
พิธีตัดลิปโพให้เขา
ตัดริบบิ้นตัดเดี๋ยวก็ชูสองนิ้วกันตายเลยตัด
แฮ เออผมต้องไปงานแล้วคุณพาผมมาทำไมเนี่ย
งาน เป็นประธานเลยประธาน
เป็นประธานเลยคุณก็ดูชุดผมสิเนี่ยโอ้โห เออ
แต่งเต็มมากเลย
เป็นไง
คือชาติหน้ามีจริงนะขอไงเกิดเป็นอะไรก็ได้ไม่เกิดเป็น
ครับ
เสื้อสูทของมึงอ่ะ
ฮะ โอ้โหมันแน่นจัดเหรอโอ้โห
มันแน่นมันแน่นรู้สึกอยู่อยู่ชีวิตใช้ชีวิตยาก
สไตล์อังกฤษ
สไตล์อังกฤษเหรอ
รัดรูปเออโอ้โหแล้วเรามาทำอะไรเนี่ยที่เนี่ย
วันนี้ก็จะพามาไงเห็นคุณบอกว่าคุณจะเป็นประธานใช่ไหม
ครับ
ก่อนที่เราจะไปเป็นประธานเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมีของติดไม้ติดมือไปฝากกับคนในงานเขาซะหน่อยไงและที่นี่เนี่ยคือไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นทุเรียนแบบว่าที่พิเศษมากเลยแต่เราถ้าอยากรู้ว่าพิเศษไงเดี๋ยวต้องไปรู้จักกับเจ้าของสวนที่นี่พี่ป้อม
ครับ โหนัดไปแล้วด้วย
นัดไปแล้ว
เป็นตุเป็นตาเลยทีเดียว
ไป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 เจอพี่ป้อมก่อน
เอ้า โอ้ย
หล่อเหลือเกิน
เตะไม่เกรงใจสูตรผมเลย
หล่อ หล่อเหลือเกิน
โอ้โห เอ้าแล้วทำไมคุณมาที่นี่
อ่ะก็ไหนๆมาทั้งทีนะมันต้องได้ประโยชน์เพราะว่าคราวที่แล้วเราไปที่สวนทุเรียนที่จังหวัดนครนายกที่ปะขะ
ครับ อ่า อ่าสวนสวนเพื่อนคุณ
ใกล้บ้าน อ่าสวนสวนเพื่อนผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาปลูกเนี่ยก็คือแค่เฉพาะคนที่มาจองภายในประเทศแต่อันนี้คือที่มาที่นี่นะก็คือว่าเราเนี่ยจะพามาดูการแบบว่าการปลูกทุเรียนกันแบบว่า
ครับ อ่า อ๋อ ฮะ
นอกจากในประเทศแล้วก็ถือว่าเป็น ทุเรียนส่งออกด้วย
อ๋อ
ว่ามีเทคนิคการยังไงให้คุณภาพของทุเรียนเนี่ยออกมาเนี่ยสามารถที่จะตามมาตรฐานของการส่งออก
ครับ อืม
แล้วก็น่ากิน
แต่นานไหม
ไม่นานไม่นานมาก
อย่านานมากนะ
คือเกษตรเนี่ยการทางทำเกษตรเนี่ยมันต้องสบายแล้วก็ใช้เวลาไม่มาก
อ่า อืม
คือมันต้องนิดเดียว นิดเดียวคือ
ไม่ผมต้องรีบไปงานด้วยนะคุณคุณอย่าลืมแผนนี้นะ
ไม่ต้องห่วง
แล้วเจอใครเนี่ย
เจอเจอพี่ป้อมก่อน
อ้าว
สวัสดีครับ คุณป้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ป้อมกับ
โอ้นี่พี่ป้อมกับพี่โต๊ะ
ไม่ไม่ใช่อัศนีวสันต์พี่น้อง
อ๋อ โอ
อันนี้ อัน้นี้ลูกชายค่ะ
อ๋อลูกชายนะครับ
ลูกชายชื่อน้องอะไรครับ ฟลุ๊กครับผมน้องฟลุกน้องฟ
น้ำพุ
อ๋อครับผมพี่พี่ป้อม
ลุก
ค่ะ
สวนที่นี่พื้นที่เท่าไหร่ครับพี่
ส่วนที่นี่พื้นที่สามสิบกว่าไร่ค่ะกับสี่สิบค่ะ
อืม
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 ค่ะ
ที่ที่นี่คือชื่อสวนทุเรียนทานฟอร์ม
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนทุเรียนทรานส์ฟอร์มค่ะ เพราะเราใช้ทรานส์ฟอร์มเน้นเป็นหลักเลยค่ะ
อ๋อ
ผมเพิ่งรู้ว่าสวนทุเรียนทานฟอร์มนี่คือชื่อชื่อพันธุ์ของทุเรียนผมเพิ่งเคยได้ยินว่ามันมีชื่อพันธุ์ทุเรียนทานฟอร์มด้วยฮะ
ชื่อพันธุ์ทุเรียนทรานส์ฟอร์มนี่ไม่มีค่ะ
ไม่มี
อืม
มันเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองของเราค่ะ
อ๋อ
อ่ะ อ๋อ
ที่นี่มีกี่พันกี่สายพันธุ์ครับพี่
อ๋อ ที่สวนเราจะเน้นปลูกแต่พันธุ์หมอนทองโดยเฉพาะค่ะเพราะว่า
ใช่ก็มีพวงมณีด้วย
แต่ว่ามีพวงมณีด้วยต้นเดียว
ใช่ครับแล้วก็กระดุมที่ปลูกใหม่แปลงเล็ก
อ๋อ
อ๋อแต่ณที่ตึกแปลงนี้เนี่ย
อ๋อ
ใช่อันนี้หมอน
คือหมอนทอง
หมอนทองล้วนๆ
ใช่
หมอนทองล้วนๆ
หลักๆเลย
ค่ะ
อืมการปลูกทุเรียนนี่คือ
อืม
มันยากไหมคือกี่ปีถึงจะได้ผลผลิตแบบนี้ครับ
อืม
กี่ปีได้ผลผลิตก็ห้าปีค่ะ
ห้าปี
อืม
แต่ว่าทางของเรานี่สามปีครึ่ง
อืม
เราก็ตัดได้แล้วค่ะ
ก็สามารถมีผลผลิตแล้ว
ใช่ใช่ค่ะสามปีครึ่งค่ะ
โอ้
คือแล้วคือเทคนิคพิเศษในการดูแลของเขาเนี่ยยากยากไหมฮะสำหรับต้นทุเรียน
เอา
ก็ถามว่ายากไหมก็ถ้าเรา มันก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราต้องใส่ใจเหมือนเหมือนเราเลี้ยงลูกอะค่ะ
ครับ
เรา
อ๋
อืม
ต้องใส่ใจทุกอย่างทุกขั้นตอน
อ
แล้วก็เกี่ยวกับตัวปุ๋ยที่เราจะใช้ด้วยค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนพี่ป้อมมาลองผิดลองถูก เพราะว่าพี่ป้อมไม่ใช่คนสวนเนาะ
อืม
แล้วพี่ป้อมก็เลยมารู้จักว่าทรานส์ฟอร์มเนี่ยมันสามารถลดต้นทุน
อ่า อืม
มันก็แบบเป็นตัวโจทย์โจทย์ที่ว่าเออมันมันทำให้เราเลือกตัวนี้คือมีครบ
ครับ อืม
ก็ถือก็ถือว่าจบจบใน
ถ้วนเลย จบในขวดเดียว
จบในขวดเดียวก็คือว่า
อืม
ค่ะ
ราคาถูกด้วยและ
อืม
ค่ะ
คุณประโยชน์เดียวสูงด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
และใครคือ เอฟ ซี สายเกษตรเราก็อยากรู้เรื่องเรื่องลงรายละเอียดเนี่ยสามารถมีใครที่จะแนะนำให้เรา
ครับ
อ๋อมีค่ะ
สามารถ
น้องเอเลยค่ะ น้องเอ น้องเอ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
คุณเอครับสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับโอ้โหนี่ได้มาถึงตราดมาเจอกันที่ตราดจนได้นะครับ
พี่เอแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับ
ชื่อเอวุฒิศักดิ์ทองน้ำแก้วนะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการดูแลดิน แล้วก็
ครับ
ปุ๋ยดูแลทุเรียนอยู่ครับตอนนี้เรียกว่าต้องเป็นแบรนด์ของทานฟอร์มนะครับซึ่งเราจะมีทานฟอร์มซอย
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
มีทานฟอร์มพลัสสูตรหนึ่งทานฟอร์มฟัดสูตรสอง
ครับ
อือหือ
อ่า
อ่านะสามสูตรทานฟอร์มซอยก็ช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องของดิน
ครับ
อือหือ
นะครับ หลังจากนั้นก็ทานฟอร์มพลัสสูตรหนึ่งก็เรื่องของรากลำต้นและใบ
อือหือ
อ๋อ
ทานฟอร์มพลัสสูตรสองก็เรื่องของลูกครับ
ครับ
ของผล
ครบเลย
แสดงว่าเป็นไม้ผลใดๆใช้ทรานส์ฟอร์มได้หมดเลย
ได้ทุกชนิดเลยครับถ้าเป็นไม้ผลครับผม
อ๋อโอเค
บอกวิธีวิธีการการใช้สักหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ทานทานฟอร์มซอย
ครับ
อืม
ทานฟอร์มซอยนี่คือเขาเป็นเป็นรูปแบบของเขาเป็นเป็นน้ำหรือว่าเป็นเม็ดหรือเป็นอะไรยังไง
ครับอ่าทรานส์ฟอร์มซอยเนี่ยจะเป็นผงดำๆ
ครับ
อืม
นะครับผงดำๆวัตถุประสงค์ก็คือใช้เพื่อปรับปรุงสภาพของดิน
ครับ
อืม
นะครับซึ่งสิ่งที่มันพิเศษก็คือมันมีฮิวมิก
ครับ
ฮิวมิกหรือว่าฮิวมัสเนี่ยมันช่วยในเรื่องของอทำให้ดินเนี่ยปรับความเป็นกรดเป็นด่างมาอยู่เป็นกลางช่วยเรื่องของอเติมอากาศลงไปในดิน
อืม
อืม
รักษาความชุ่มชื้นของหน้าดิน
อ่า
อืม
นะครับเมื่อมันมีอากาศมีความชุ่มชื้นจะมีจุลินทรีย์ดีเกิดขึ้นเยอะ
อ่า
อืม
อ่าแล้วมันก่อให้การออกรากของต้นไม้ในดินเนี่ยออกดีขึ้นด้วย
อ๋อ
อ๋ออ่ะ หลังจากเราปรับดินแล้ว step ต่อไปคืออะไรพี่
ครับ อ่า step ต่อไปนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในฤดูกาลถัดไปครับ
ครับ
อืม
อ่าฤดูกาลถัดไปก็คือเริ่มตั้งแต่จะออกดอกนี่แหละนะครับวันนี้เราเก็บผลผลิตส่งหมดแล้ว
อ่า ครับ
เราก็จะมาเริ่มการตัดแต่ง
ฮะฮะ
กิ่ง อ่าแต่งแต่งกิ่งแล้วก็เตรียมใบเพื่อสะสมสารอาหารการเตรียมใบของทุเรียนก็คือ
อ่า
ต้องเรียกว่าเขาเรียกว่าทำใบสามชุด
อืม
ความหมายก็คือให้มันออกยอดแล้วก็เป็นใบเพสลาดใบแก่
สาม
สามชุด
สามชุดนี้
สามชุดก่อน
อ่าซึ่งจะใช้เวลาประมาณหกเดือน
สามชุดนี้ อืม
ชุดละสองเดือน
อืม ครับ
ก็คือว่าเอ่อทานทาน
ทรานส์ฟอร์มพลัสสูตรหนึ่ง
ส่วนหนึ่งเนี่ยคือดูแลระยะหกเดือนนี้
อ่า
ใช่ครับ
ระยะหกเดือนนี้คือต้องแต่งตัดแต่งกิ่ง
อืม
ใช่ครับอ่าเรียกว่าชุดช่วงของทำใบใช้สูตรหนึ่งอย่างเดียวเลย
ตัดแต่งใบ อือฮึ
ครับผม
ครับ
และและสูตรสองนะครับสูตรสองใช้ตอนไหนเอ่ย
อ่า สูตรสองนะครับเมื่อมันใกล้จะถึงช่วงของการแตกตาดอก
อือฮึ
อืม
อ่าสูตรสองเนี่ยวัตถุประสงค์ของมันก็คือเพื่อที่จะเร่งการแตกตาดอก
ครับ
อือฮึ
มันมีมันมีสารอาหารที่ช่วยให้เกิดการแตกตาดอกแล้วก็มีสารอาหารที่ช่วยให้เกิดดอกตัวเมียเยอะๆด้วยเมื่อมันดอกตัวเมียเยอะแล้วตัวเนี้ยมันจะช่วยให้ลดอาการหลุดสะบัดหลุดร่วงได้เยอะเลยนะ
อืม อ่า อ๋
เหมือน
ครับลดได้
อ
กันเป็นเป็นลดอาการเป็นแท้งคือแท้งได้ไม่แท้ง
เยอะเลย ไม่แท้งอ่าไม่
อ๋อไม่
ไม่แท้ง
แท้ง
แท้ง
ติดลูกแน่นอน
อ่า
ติดลูกแน่นอนลูกดก
ติดลูกแน่นอนนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอน
สูตรสองนี้เมื่อมันติดดอกแล้วนะครับเราก็ใช้ต่อเนื่องนะครับใช้ต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ลูกเนี่ยมันหลุดร่วงแล้วจะเป็นการขยายลูก
ครับ อ่า อืม ครับ
อือฮึ
ขยายลูกบำรุงลูก
อืม
อือฮึ
นะครับเมื่อมันถึงใกล้ๆจะถึงเวลาเก็บเนี่ยเรียกว่าเป็นสารเร่งสุกหรือว่าสารกระบวนการที่ทำให้มันออกตลาดได้เร็วก่อนคนอื่นน่ะ
ครับ ครับ
อืม
ตัวนี้แหละช่วยได้เลยสุดทรานส์ฟอร์มพลัสสู้ตรสองขวดสีทอง
โอ ครับ
คือคือผมบอกว่าคือถ้าทุเรียนเนี่ยจะมีมูลค่าก็ต่อเมื่อถ้าเมื่อออกก่อนชุดแรกเนี่ยชุด
ครับ
อืม
นี่แหละ
แรกของฤดูกาล
อืม
ชุดแรกของฤดูกาลนะครับเมื่อออกก่อนคนเนี่ยเขาอยากกินโหรอกินมา
นี่แหละ ครับ
โอ้รอ
ทั้งปีเลย
โอ้
เออ
พอเวลาได้ออกก่อนเขาเนี่ยราคาก็จะสูงและ
ครับ
อ่า
มันก็จะส่งผลดีต่อเกษตรกรด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แหละที่ต้องการครับเพราะมัน
ถูกต้องไหม นี่
ใช่
คือกำไรครับ
อ่า
อ่า
โอเค
อ่าเดี๋ยว
แล้วมีสูตรอีกไหมพี่
ครับผมอ่าทีนี้สูตรสองเนี่ยครับ
อ่ะ
ครับ
สิ่งที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้สัมผัสก็คือต้องชิมถึงจะรู้ว่ามันแตกต่างจากสวนอื่น
อ๋
อ่า
ตรงที่สูตรสองเนี่ย
อ
มันจะทำให้เพิ่มแป้งได้เยอะ
ครับ
อืม
เมื่อเพิ่มแป้งได้เยอะเนี่ยความหวานจะยิ่งเยอะ
ความหวาน
อืม
เออแล้วมันมีซิงค์ก็คือสังกะสีเนี่ย
อืม ครับ
มันจะได้ความหอมอีก
อืม
โอ้โห
มีความหอมมีความหวาน
พูดแล้วอยากกินแล้ว
อ่ะ
ครับแล้วแล้วได้ข่าวว่าวันนี้จะกินต้องตัดเองด้วยนะ
เออแต่ เอ้า
อ่าน้องน้ำ
เอ้า
ตัดเองก็ได้พี่
ตัดอ่า น้องน้ำตัดเอง
ได้ครับได้ครับ
ถึงพี่เอเขาจะมีหลายสูตรแต่สูตรผมเนี่ย
ครับ
ชุ่มไปหมดแล้ว
ชุ่มไปหมดแล้ว
มีสูตรตัวเดียว
มีสูตรตัวเดียว
มีสูตรเดียว
ครับ
ผมมีสูตรเดียวและชุ่มแล้วด้วย
ชุ่มแล้วด้วย
ครับ
เมื่อไหร่ผมจะได้ไปงานทักทีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกินทุเรียนสักนิดหนึ่ง
กินอ๋อ
ชิมให้รู้ว่าอร่อยแล้วค่อยเอาไปฝากเขาที่งาน
เราจะได้บอกเขาได้ว่าเฮ้ยทุเรียนที่นี่มันอร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆอ่าไป
ครับผม อ่ะไป
ไปครับไปเลย
โอเค
ไปเชิญครับพี่
ไปไปดูกัน
เพื่อนผมรีบด้วยเดี๋ยว
เออ
ครับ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 
ไปแป๊บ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 แล้วก็ไปเลยนะฮะ
เออเออเออ โหเดินดูนี่ดกทุกต้นเลยนะคุณนะ
ใช่
เออ
โอ้ทั้งหมดนี้กี่ไร่ครับเนี่ยพี่ป้อม
ทั้งหมดเอ่อสามสิบกว่ากับสี่สิบไร่ค่ะ
โอ้โห
สามสิบกว่ากับสี่สิบไร่อย่างนี้ผลผลิตประมาณทั้งหมด
ทั้งหมดเออ
ทั้งหมด
ต่อปีหนึ่งนะฮะ
ทั้งหมดต่อปีก็ปีนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าตันค่ะ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าค่ะร้อยกว่า
ตัน
สามสิบไร่ร้อย
ตันค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่พี่บอกเล่นๆได้ไหม
เออ
โอ้ร้อยกว่าตันมันมันก็อยู่ที่ราคาแต่ตอนราคาตอนนี้ก็ร้อยกว่าแล้วนะคะตอนนี้
เป็นหลักๆได้ไหม เออ
โลละร้อยกว่าโลละร้อยกว่า
ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก
เอาไปคำนวณกันเองแล้วกัน
คำนวณ
โอ้
เออ
โลร้อยกว่าค่ะตอนเนี้ย
ร้อยกว่าตันอ่ะ
ร้อยโลละร้อยกว่าบาท
ใช่
เฮ้ยแต่เดินมาเนี่ยได้กลิ่นผมได้กลิ่นเหมือนทุเรียนสุกแล้วนะ
อ่าไม่ก็ ใช่ค่ะมันมีมันมีรู้สึกมีสุกคาต้นด้วยนะคะเนี่ยเหมือนจะสุกคาต้นด้วยค่ะต้นเนี้ย
นะฮะ อ่า
ผมอยากรู้ว่าทุเรียนเกรดส่งออกหน้าตาเป็นยังไง
เก็บส่งออก อ๋อน้ำดู
อ่า
อืมอืม
ดูดูดูนี้
หรือดูกันยังไงลูก
ลูกลูกไหนตัดได้ลูกไหนตัดไม่ได้ใช่ไหม
ลูกไหนตัดได้ลูกไหนตัดไม่ได้แล้วลูกไหนได้ราคาดีอ่า
อืมอืมอืม
เกรดส่งออกก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
นี่ครับ
อ่ะ
A B อ่ะพวกดู
อ่า
อ่าไป
อ่า
ไปดู
ปึ๊บ มันดูกันยังไงดีกว่าเออ
ดูยังไงดูยังไง
เอาจุด
มีอะไรบ้างที่จุดไหน
จุดที่ดู
มีจุดจุดยังไงที่เราส่งออกอ่ะ
ที่ต้องดูบ้างครับ
เกสรออกก็นี่ครับ
อ่ะแบบไหนอ่ะเดี๋ยวบอก
เบอร์
อ่าพี่
โอ้
เบอร์สวยก็จะประมาณนี้ครับ
น้ำเข้าไปดิ
เบอร์สวยนี่ครับ
อืม
มันก็จะกลมแล้วก็ภูก็จะ
ถูก
ภูก็จะใหญ่
ก็คือต้องกลม
ใช่ครับ
ต้องกลมสวย
ใช่ครับสามภูเม็ดขึ้นไป
สามภูเม็ดขึ้นไป
สาม
เขาเรียกสามภูเม็ดขึ้นไปค่ะ
โอ้โห
ใช่ครับสามภูเม็ด
การส่งออก
ครับ
A B แล้วก็จะมีเบอร์ C อีกเบอร์หนึ่งที่เราทำ
เออ
เบอร์
ก็คือ
อ๋อ
C
ต้องดูทรงแล้วก็ดูไซส์
ใช่ใช่
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อย่างอย่างนี้ก็จะเป็นเบอร์สี่ครับเพราะว่าภูอันนี้มันจะแป้วครับ
เบอร์ C
อ
อ๋อ
มันจะหายมันจะขาด
๋อ แสดงว่าทุกภูต้องคุณภาพเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ถึงจะส่งออกได้
แล้วแล้วก็นั่นนั่นลำไยปะครับที่ห้อยๆอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ลำไรกะโหลก
เหรอไม่ใช่ลำไยอ่ะที่อ๋อ
เออ
อันนั้นอ๋อไม่ใช่
น้องเขาจะรอน้องเขาจะรอโยนทุเรียนให้เรา
พวงกุญแจน้องเหรอ
อ๋อ
พวงกุญแจแบบแบบไหนที่คือที่สุกแล้วบ้างครับดูยังไงอันไหน
เออ
ถ้า
อ๋อถ้าอย่างถ้า
เออเราดูกันยังไง
ไม่ไม่ดูดู
ถ้าอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ครับเพราะว่าหนามมันยังสดเขียวนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ ยังสดเขียว
อืม
ใช่ครับยังสดเขียว
สดเขียวนี่คือตรงนี้ข้างใน
ใช่ครับใช่ครับร่องมันครับ
ลอง
ตรงตรงร่องร่องเขียว
ร่องมัน
ใช่ครับ
เขียว ร่องระหว่างหนามอะนะ
ใช่ครับผมใช่
ค่ะ
ร่องมันต้องเป็นสี